เออทีมเดินไปฝั่งรถ
ได้ตั้งสามตัวเนี่ย พี่เคยไปปลาได้ปลา
เออไม่ต้องยกขึ้นสูง เดินเดินไปเดินไป
ปลาซิว
อุ้ย ลิต้าซ่อนดิลิต้า <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทีมมานี้ เฮ้ยเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง ดูทีนี้ก่อน
มันเกือบเข้าสวิงลิต้า
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ทีมอย่าเพิ่งให้ไล่ปลาออกมาก่อน
ว้าได้ปลาซิว
เกือบเข้าสวิงลิต้าเมื่อกี้นี้น่าจะปลาตะเพียน
เอาวางเลย
จริง
งมเลย
<laughs> เล็กมาก
ตัวตกไป
นี่ได้แล้ว
ปลาอะไร
ปลาอะไรไม่รู้น่าจะปลาตะเพียน
นี่
เออ
ใส่เดี๋ยว
อีโอเค อีโอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาจะหาย
เอาสวิงดิเอาสวิงมา
ได้อ่ะ
อืมมันจมก่อนนะเห็นไหม
จริงเหรอ
ค่ะก็ได้เอา
มันจะจมไปกับโคลนไหมอ่ะ อุ้ยปลา
เอาที่ใส่ปลาให้ทับทิมสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาสวิงมาใส่เลย
อู้หู
ปลาอะไร
ปลาอะไรวะ
ใหญ่ไหม
ปลาขาวมั้ง
อันนี้น่าจะปลาสร้อย
เออเหมือนกัน
เนี่ย ดูสิ
เนี่ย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  เนี่ย
ทำไมน้องออกไม่ได้อะ
เอาเลยเอาสวิงนะ
มันใหญ่กว่ามันใหญ่เกินอะดูดิ
ถือไว้ คือก็ค่อยเลิกเอาไงเดี๋ยวดูตัวอื่นก่อน
เออ หนูปล่อยแล้วเด้อตัวเนี้ย ใช่
อุ้ยตัวอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้นี้เฮ้ยเฮ้ย
ปลาอะไร
ตะเพียนใหญ่มั้ง
โล
เออ
ทีมเอาให้มันกี่ตัวอะไรไม่รู้เหมือน
เฮ้ยน่าจะตะเพียนใหญ่
ไหน
งูเลย
ไม่เป็นไร เห็นไหนนี่ไง
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยเอออ้าวออก
ว้าวยัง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 อยู่ยังอยู่จับได้จับได้
เฮ้ย จับได้ไหมจับได้ไหม เฮ้ยเกือบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
นี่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 
เออเดี๋ยวพี่เลิกเอามือเลิกก่อน
นี่นี่อะไรได้ได้ได้
เออเดี๋ยวมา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 
มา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 ขอขอขอ
ชูสิ
โอ้ตุ้ยทำไมตามเป็นแบบเนี้ย
เออ เฮ้ย ไม่รู้อะ เอาไปเอาไปเลย
อยู่นี้ ไม่
เอาที่ใส่ที่ใส่ปลา
อืมถือ
ถือทำไม
ถือไว้ไงไม่งั้นก็เอาไว้บนนี้
พิมก็ใส่ไปก่อนเขาจะครอบ
ครอบไว้นะ อุ้ยไม้หัก
พูดถึงนี้ <laughs> ไปแล้ว
อืมทำไมเงียบ
เมื่อกี้ได้เจอกบจิ๋วด้วยก่อน อะไร
รู้สึกเงียบจัง
โอเค
ใช่เงียบมาก
โอเค อ่
มันจะไม่มีแล้ว
มีปลาสร้อยอยู่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเอาแห่ขึ้นก่อนเออช่างมัน
นี่ไง
แห่ขึ้น เออนะเออนะเอาปลาสร้อยออก
เอ้ยอย่าสาดดิ
ไหนล่ะ เดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง อะไรนี่มันปลา
ปลาสร้อย
คล้ายๆปลายี่สกเลย
อืม
นั่นไงเนี่ย ไม่เห็นได้ไง
ไหน ไหนดูหน่อย
เนี่ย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 
อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวเอาแหออกจากอันนี้ก่อน
ปลาอะไรเออได้แล้วอีกตัว
อ่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ปลาอีสุกใหญ่
เออจับไว้ก่อน
เออ
จับไว้ก่อนพี่จะไปเอา อันนั้นก่อน
ยายป้อมได้อีกแล้ว
พี่เอาที่ใส่ก่อน
บอกยายป้อมดิ อุ้ยหัวมันใหญ่มากพี่เคฟ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก พี่เคฟ มันไม่มีฟันอ่ะ
เปิดสิ
เปิดไปเลย
หาทางแห่สิ ฝั่งนี้ไงเนี่ยอ่ะ
เอาตะกร้ามา อ่า อ่า อ่า
อืม
อ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเปิดเลย
แห่ติด
นี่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 
เออนั่นแหละฝั่งนั่นแหละใส่เรียบร้อยแล้วนะ
เย้ มีอีกไหมหมดแล้วแหละ
อืม
ดูเกล็ดมันดิ
เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยใหญ่ๆก่อน
นี่
เฮ้ยไหนไหนไหน
เออเออเออ
เฮ้ยไหนไหนไหน
นี่
อ๋ออ๋อหลุด ไหน
นี่นี่นี่
เฮ้ยจะได้ยัง
ได้แล้วจับดู
เฮ้ยเอาดีๆนะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
โอ
โอ้ให้ญ่มาก
ใหญ่มาก
ไหนมามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะออก
เดี๋ยวจับไว้
อือหือ มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติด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  อืมใหญ่มาก